ท่านประธานที่เคารพกับผมนายแพทย์กิตติศักดิ์ คณาสวัสดิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย วันนี้ขออภิปรายญัตติขอให้สภาผู้แทนราษฎร ตั้งกรรมาธิการวิสามัญติดตามตรวจสอบการใช้งบประมาณและมาตรการการแก้ไข ปัญหาภายใต้วิกฤตการระบาดของโรคโควิด -19 นะครับซึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทางสภาผู้แทนราษฎรของเราได้ผ่าน พระราชกำหนด 3 ฉบับ ที่มีเม็ดเงินถึง 1.9 ล้านล้านบาทนะฮะซึ่ง ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินที่พวกเราไม่เคยประสบมาก่อนนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับหมายถึงคนทั้งโลกที่ทุกรัฐบาลในโลกนี้นะครับได้เตรียมงบประมาณรายจ่ายนะครับเป็นงบฉุกเฉินขึ้นมานะครับ ส่วนใหญ่ก็ประมาณ 10-15% ของ GDP นะครับซึ่งก็ถือว่ามีความจำเป็นนะครับแต่ว่านะครับในความ เร่งรีบแล้วก็ความเร่งด่วนนะครับก็ทำให้มีความ ขาดรายละเอียดในกรอบการใช้และระยะเวลาในการกลั่นกรองอนุมัติค่อนข้างน้อยนะครับซึ่งการเสนอญัตตินี้ก็เพื่อจะทำให้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้สภาผู้แทนราษฎรของเรานะครับได้ ช่วยกันในการที่จะทำให้งบประมาณรายจ่าย ในการใช้เงินกู้ รวมทั้งเงินอื่นๆอีก 1.9 ล้านล้านบาทเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุด กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ให้ลดการรั่วไหล สิ่งที่ไม่โปร่งใสแล้วก็ลดการทุจริตลงนะครับซึ่ง การตั้งคณะกรรมการตรวจสอบในครั้งนี้ก็คิดว่าจะเป็นหัวใจอันหนึ่งที่ทำให้การใช้จ่ายงบประมาณในครั้งนี้นะครับให้ประสบความสำเร็จและเกิดประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนะครับ พระราชบัญญัติแรกนะครับคือพระราชบัญญัติกู้เงินนะครับ1ล้านล้านบาทนะครับ ซึ่งในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับ ด้านการแพทย์เนี่ย มีการเตรียมงบไว้ 45,000 ล้านบาทนะครับ งบทั้งหมด 1.9 ล้านล้านบาทนะครับเป็นงบของทางด้านสาธารณสุข ทางการแพทย์เนี่ยเขาคิดว่าน้อยนะครับก็คือ 45,000 ล้านบาทนะครับแต่ว่าโอเคในความที่น้อยเนี่ยนะครับก็ผมก็ติดตามนะครับว่าเอ๊ะทางรัฐบาลทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะไปใช้ยังไงบ้างนะครับก็ทราบมาครับว่าจะมีงบในส่วนของ หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.เนี่ยนะครับ 10,000 ล้านบาทนะครับซึ่งก็เตรียมงบในเรื่องของ ค่าแลบค่าชุด PPE ค่ารักษาซึ่งตรงนี้นะครับก็ต้องเรียนท่านประธานและพี่น้องประชาชนว่า โรงพยาบาลหรือ หน่วยงานทางด้านสาธารณสุขเนี่ยนะครับถ้าเจอโรคโควิดเนี่ยนะครับ เขาไม่ต้องใช้เงินของโรงพยาบาลก็คือว่าทุก เรื่องที่เขาไปทำเกี่ยวโควิดเนี่ยสามารถจะเบิกงบ คืนได้จากทางสวช.ซึ่ง ทางรัฐบาลก็ได้เตรียมงบส่วนนี้ให้สวช. 10,000 ล้านบาทนะครับก็เป็นค่าแลบค่าชุด PE ค่ารักษาพยาบาลค่าเวชภัณฑ์ต่างๆนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะมีคนตกงานอีกนะครับประมาณ1 ล้านคนนะครับซึ่งก็คิดว่าจะมีการเปลี่ยนสิทธิ์จากสิทธิประกันสังคมเป็นสิทธิสปช.อีกนะครับซึ่งสิทธิสปช.เนี่ยต่อหัวเนี่ยตอนนี้รัฐบาลก็สนับสนุน 1,370 บาทนะครับซึ่งถ้ามีการเปลี่ยนสิทธิ์เนี่ยนะครับรัฐบาลต้องเตรียมเงินอีก 1,370 ล้านบาทนะครับซึ่ง ในช่วงเปลี่ยนสิทธิ์นี่ก็ยังมีช่วงที่ประกันสังคมเนี่ยเขายังดูแลต่ออีก6 เดือนนะครับก็คิดว่าตอนนี้นะครับถ้า6 เดือนนี้นะครับคนตกงานแล้วกลับไปทำงานใหม่เงินตอนนี้ก็ยังใช้นะครับซึ่งตัวนี้ก็คิดว่ารัฐบาลอาจจะต้องเตรียมงบกลางในการที่จะ ให้กับสปช.ในกรณีที่มีผู้ใช้ งบของสปช.เพิ่มขึ้นนะครับ อันที่สองนะครับก็ต้องเป็นที่น่ายินดีนะครับที่สภาเราได้อภิปรายเรื่องของ ความเสียสละนะครับของอสม.นะครับอสม.คือ หัวใจนะครับคือเสาหลักของระบบสาธารณสุขไทยนะครับ คือผู้ที่ทำงานนะครับโดยอาสาสมัครเข้ามานะครับเรามี เบี้ยนะครับ ที่ช่วยอสม.นะครับค่าป่วยการนะครับก็คือตอนนี้อยู่ 1,000 บาทนะครับซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็เตรียมค่าป่วยการให้อสม. 500 บาทอีก19 เดือนนะครับ จำนวนอสม. 1,050,000 คนนะครับก็เตรียมงบไปประมาณ 10,000 ล้านบาทนะครับก็คิดว่าโครงการเดือนมีนาคมของปี 63 ถึงกันยายนของปี 64 นะครับก็คิดว่าอสม.ที่ทำงานหนักนะครับก็จะมีขวัญกำลังใจที่เพิ่มขึ้นถึงแม้จะเป็นเงินที่ไม่มากนะครับแต่ก็ค่าน้ำมันค่ารถค่า อื่นๆก็จะช่วยให้พี่น้องอสม.ได้ทำงานได้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับ อันที่3นะครับคือสำรองไว้กรณีมีการระบาดครั้งที่2อีก10,000 ล้านบาทนะครับก็คือกรณีมี second wave นะครับมีการระบาดขึ้นมาอีกเนี่ยนะครับก็มีการเตรียมวัคซีนยาเวชภัณฑ์เบี้ยเลี้ยงอะไรต่างๆก็คิดว่าตัวนี้ก็อาจจะต้องสำรองไว้แต่ผมคิดว่านะครับ second wave ของเราเนี่ยถึงแม้จะเกิดขึ้นก็ไม่รุนแรงนะครับเพราะว่าเรามีระบบสาธารณสุขที่เข้มแข็งนะครับมีการปิดประเทศแล้วนะครับการที่จะเปิดประเทศเนี่ยด้วยความปลอดภัยเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่าช้าด้วยซ้ำไปนะครับแล้ว second wave ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เรานะครับ ไม่ต้องกลัวแต่ว่าเราต้องตระหนักแล้วก็วางแผนให้อย่างดีนะครับซึ่งเราคิดว่า second wave ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถจะควบคุมได้นะครับ ที่4นะครับการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพของโรงพยาบาลในทุกระดับ นะครับก็คืออีก 10,000 ล้านบาทนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นทางรพสต.นะครับ ก็คือสถานีอนามัยเดิมนะครับก็คือประมาณ 300,000 บาทนะครับ ทั้งหมด 9,863 แห่งนะครับก็ใช้งบประมาณประมาณ 3,000 ล้านบาทนะครับโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปอีก 3,000 ล้านบาทโรงพยาบาลชุมชนนะครับ อีก 4,000 ล้านบาทนะครับโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยก็ได้ประมาณ 2.5 ล้านถึง 11 ล้านบาทนะครับแล้วก็ทาง งบให้ทางสาธารณสุขจังหวัดแล้วก็ทางสาธารณสุขอำเภออีก ทั้ง 76 จังหวัดนี่อีก 1,500 ล้านบาทก็คิดว่างบทั้งหมด 45,000 ล้านบาทเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ พี่น้องนะครับทางสาธารณสุขแต่คิดว่าการลงทุนด้านสาธารณสุขก็ยังไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าผมคิดว่าทางงบทางรพสตเนี่ยนะครับ 300,000 บาทต่อรพสตเนี่ยก็ยังถือว่าน้อยเกินไปนะครับอย่างต่ำผมคิดว่าน่าจะ 500,000 บาทที่จะไป adder เพื่อให้เขาได้สร้าง ระบบทางสาธารณสุขที่ใกล้บ้านใกล้ใจให้เกิดความเข้มแข็งขึ้นมานะครับแล้วนอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังมีงบค่าใช้จ่าย นะครับในการพัฒนาระบบและความสามารถของ สาธารณสุขที่อยู่นอกกระทรวงสาธารณสุขก็คือโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนะครับอีก 5,000 ล้านบาทนะครับ อันที่สองคืองบช่วยเหลือเยียวยาชดเชยให้ประชาชนเกษตรกรผู้ประกอบการอีก 55,500 ล้านบาท 555,000 ล้านบาทนะครับซึ่งอันนี้ต้องยอมรับนะครับว่ามีความจำเป็นนะครับจริงๆเราทำช้าด้วยซ้ำไปนะครับก็คืออะไรครับ คือ ระบบที่ชดเชยให้พี่น้องประชาชนเนี่ยก็คือ1ไม่ทั่วถึง2ช้านะครับปกติปิดปุ๊บต้องจ่ายปั๊บนะครับแล้วก็ การที่เราการเยียวยาเนี่ยยังมีปัญหาคือเรื่องของฐานข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ บางคนได้บางคนไม่ได้คนจนใช้ไอทีไม่เป็นนะครับ แล้วก็ฐานข้อมูลบางคนทำงานด้วยพ่อเป็นเกษตรกรด้วยจะเบิกของคนทำงาน ฐานข้อมูลก็บอกว่าเป็นครอบครัวเกษตรกรก็ไม่ให้เบิกสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็ทำให้เกิดความล่าช้านะครับซึ่งผมคิดว่าถ้ารัฐบาลไว้ใจให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือทางนายกอบต.นะครับนายกเทศบาลได้ทำเป็นผู้สำรวจเนี่ยนะครับฐานข้อมูลจะแม่นและรวดเร็วนะครับแล้วก็ในเรื่องของการ ใช้เงินนะครับก็คิดว่าถ้าเราอาจจะใช้เงินในการชดเชยเนี่ยนะครับยังไงก็ไม่พอครับแต่ถ้าท่านนะครับได้ เปิด ประเทศได้ให้ผ่อนคลาย มาตรการเนี่ยให้เหมาะสมเนี่ยนะครับก็คือว่าช่วงที่ระบาดเราก็ต้องควบคุมเต็มที่แต่ช่วงที่มีการ ผ่อนคลายของโรคแล้วเนี่ยถ้าเรามีการผ่อนคลายได้เร็วกว่านี้นะครับเราก็สามารถจะทำให้ประชาชนเนี่ย มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ ต่างจังหวัดนะครับบางทีไม่มีโรคมาต้องเดือน2เดือนนะครับก็ยังไม่มี เรียกว่าการผ่อนคลายก็ทำให้เขาลำบากมากนะครับในการใช้ชีวิตแล้วก็ธุรกิจเขาก็ลำบากนะครับซึ่งระบบสาธารณสุขของเรานะครับที่จะทำให้พี่น้องประชาชน เรียกว่าเข้มแข็งและปราศจากโควิดก็คือการใช้หน้ากากอนามัยนะครับการล้างมือนะครับการที่มีระยะห่างนะครับก็คิดว่าแค่นี้ก็เพียงพอที่ทำให้โควิดนะครับไม่สามารถจะแพร่ในประเทศไทยได้นะครับผมก็เชื่อมั่นนะครับว่าการเยียวยาและการใช้จ่ายเงิน ของรัฐบาลในครั้งนี้นะครับเราจะตรวจสอบเราจะ ช่วยกันในการจะทำให้การใช้จ่ายงบประมาณได้ตรงกับปัญหาแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนครับขอบคุณมากครับ